สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็มีรถ สี่ ประตูสวยๆ มาอีกแล้วนะ มาทุกวันเลย เมื่อวานนี้เราก็เพิ่งจะรีวิวตัว สองจุดสี่ นะ Triton ตัว จี แอล เอส Plus ตัวปี สองพันสิบแปด วันนี้มีใหม่กว่าอีกเข้ามานะครับ ตัวนี้ใหม่กิ๊บเลย เป็น Triton นะครับ ตัว Double Cab สองจุดสี่ GT นะ เป็นตัว GT นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับสองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ เป็น plus ด้วย ตัวยกสูงเรียบร้อยแล้ว ปีล่ะ ใหม่กิฟเลย ปีเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด จด สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ก็คือจดปีนี้เลยนะ เรียกว่ารถเนี่ย โอ้โห ไม่กี่เดือนเอง รถสภาพสวยมากจริงนะ รถคันนี้เนี่ยสวยกริบเลย แล้วก็ที่สำคัญได้สีขาวอีกด้วย สีเนี่ยสีไฮไลท์เลยนะ เป็นขาวมุกนะฮะเนี่ยเกล็ดมุกสะท้อนแสงมาสวยกริบเลยนะ รถคันนี้ใหม่จริง แล้วก็สภาพดีจริงอย่างกับได้ป้ายแดง วันนี้เนี่ยใครที่กำลังหาสี่ประตู รถสี่ประตูยกสูง ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับ เพราะราคาเนี่ยผมการันตีตอนนี้ก่อนเลยนะ คุ้มสุดๆนะรถปีเดียวเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะหน้าตา พอเปลี่ยนเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง เนี่ยหน้าตาเขาเปลี่ยนไปเยอะนะ จากเดิมเนี่ยรุ่นปี สองพันสิบแปด เนี่ยน่าจะออกมนๆกลมๆนะ ตัวนี้เหลี่ยมสันมาชัดเจนเลยนะหน้าตาหล่อเหลามากนะครับ Triton โฉม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยเป็นไฟ projector headlight นะ มี Daytime Running Light สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าสวยนะ มีหน้าคล้าย Pajero Sport มีโครเมียมไล่ยาวตั้งแต่ไฟหน้าไล่มาถึงกันชนเลยนะ ดูสวยงามนะครับ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นพลาสติกพ่นสีเงินนะ สวยงามนะครับ ดูตัดกันกับตัวสีขาวกับสีดำได้ดีเลยนะครับ โลโก้ด้านหน้าเป็น Mitsubishi ขนาดใหญ่ อันนี้ Identity ของ Mitsu อยู่แล้วนะครับ สวยงามนะครับ ด้านล่างตัวนี้จะมีไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟตัดหมอกอยู่นี่ คือโดยรวมดูลงตัวมาก รถดูแบบเหมือน ถ้าดูเผินๆเนี่ยข้างหน้า Pajero Sport ยังไงอย่างนั้นเลย หน้าตาหล่อจริงนะครับ ด้านล่างเนี่ยทรงเนี่ยด้านล่างนี่เขาจะมีเหมือนมีกาดด้วยนะ เหมือนมีกาดกันกระแทก ดู tough ตามสไตล์รถยกสูงจริงนะครับ เรามาดูด้านข้างกัน เหลี่ยมสันแน่นอน เส้นสายเนี่ยวิ่งมาตั้งแต่ด้านหน้าไล่ถึงด้านข้างเลยนะครับ เป็นเส้นตรงวิ่งยาวไปถึงกระบะท้ายเลยนะ ล้อตัวนี้สวยมากนะครับ เป็นล้อ สิบแปด นิ้วลายใหม่เลยนะครับ ล้อเนี่ยเป็นล้อ two-tone นะครับ สวยงาม สีเงินตัดกับสีเทาโลโก้ Mitsubishi อยู่ตรงกลาง สวยงามแบบนี้นะครับ ยางตัวนี้ได้ยาง Bridgestone Dueler เลยนะ ยางจากโรงงานเลยนะครับ ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง อยู่แล้วสภาพกริปใหม่ อันนี้ยางปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะ กริปมาก ด้านข้างนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ มีแน่นอนรถยกสูงก็จะมีสไตล์มีบันไดข้างแบบนี้นะครับ เอาไว้เหยียบได้ แล้วก็ตรงนี้มี accessory มาให้ จาก dealer เลยนะครับ เป็นกันศาสตร์ Triton แบบนี้เลย สวยงามนะฮะ เรามาดูด้านหลังกันนี่ ไอตัวนี้สติกเกอร์ตัวนี้บอก Triton Plus อันนี้จะบอกเลยนะครับ เป็นตัวยกสูงนะ Triton Plus ด้านหลังเนี่ยไฟท้ายเขาเปลี่ยนใหม่หมดนะ จากตัวรุ่นโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ ไฟท้ายจะเป็นเหลี่ยมสันนะครับ เป็น แอล อี ดี เนี่ยสไตล์เหมือน Pajero Sport เลยนะ เป็น แอล อี ดี เส้นวิ่งยาวมาแบบนี้นะครับ กลางคืนเปิดมาสวยเลยนะ แล้วก็ไฟเลี้ยวกับไฟถอยยังเป็นหลอดอยู่ แต่ไฟเบรกสวยมากนะฮะ ฝาท้ายนี่เขาเปลี่ยนดีไซน์หมดเลย อันนี้เป็นสปอยเลอร์ในตัวเลย เนี่ยมีเป็นสปอยเลอร์เป็นแบบ ducktail มาแบบนี้เลย สวยนะครับ ดูติดกับฝาท้ายไปเลยเนี่ย รถเดี๋ยวนี้ก็หายากนะที่เป็นแบบมีกระบะแล้วมีสปอยเลอร์ติดตัวติดมาเลยนะจากโรงงานแบบนี้นะครับ มือจับประตูฝาท้ายด้านหลังก็จะเป็นมือจับประตูแบบโครเมียม มีกล้องมองหลัง อันนี้ จี ที มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์แน่นอนเป็น m y w e c Clean Diesel เครื่องบล็อกเดิมเลยนะครับ แต่ว่าแรงม้าเขาสูงมากนะ ด้านล่างเราจะเห็นนะครับว่ามีกันชนสวยงามนะครับ กันชนก็ทำเป็นสีเงินนะ ตัวนี้จะตัดกับสีขาวด้านบนอยู่ สวยงามนะครับ สภาพดีมากนะ ตัวนี้กันชนอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับ เรามาดูด้านล่างกัน รถกลุ่มนี้ต้องดูด้านล่างนะ กระบะว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้สวยจริงนะคันนี้ต้องยอมรับเลยสวยจริงเนี่ยดูเลยฮะเดิมๆหมดเลยเนี่ยไม่มีรอยไม่มีคราบสนิมเลยนะรถใช้งานแบบในเมืองจริงๆนะครับสภาพสวยจริงยางอะไหล่อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับเรียกว่าใครได้คันนี้ไปโชคดีจริงๆนะครับฝาท้ายเดี๋ยวผมมาให้ดูนิดนึงนะอันนี้เราเปิดฝาท้ายมาข้างในมี liner มาให้เรียบร้อยนะ liner พร้อมใช้เลยของมิซูนะครับตัวนี้ liner อยู่ในสภาพที่ดีมากนะครับตัวฝาท้ายเนี่ยน็อตเนิตไม่มีขยับนะคราบสนิมไม่มีนะซีลเดิมหมดรถสวยจริง คันนี้ผมการันตีใครได้ไปโชคดีจริงๆครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะ ด้านในจะบอกรถคันนี้เนี่ยตัวท็อปตัว จี ที นี่เป็นตัวท็อปนะ กุญแจแน่นอนมาพร้อม Keyless Entry แบบนี้นะครับ เป็นกุญแจที่เรียกว่าไม่ต้องกดรีโมทแล้วนะ ปุ่มเปิดปิดอยู่นี่นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ด้านในนะครับ ตัวนี้ตัวท็อป จี ที เนี่ยมาพร้อมกับเบาะหนังจากโรงงานเลย สวยงามแบบนี้นะ สีดำนะพอมันตัดกับสีขาว exterior ข้างนอกเนี่ยดูดีมากนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยนะยับเยิบไม่มีเลยนะ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้จริงๆนะ สภาพแบบมาจากโรงงานยังไงงั้นสภาพใหม่มากนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ เบาะยังเป็นแบบปรับ manual นะครับ ตัวนี้ จี ที มันจะมีตัว จี ที Premium อีกตัวหนึ่งนะ แต่ตัวนี้เป็น จี ที ก็ถือว่าได้ตัวท็อปแล้วพอมี option คือปุ่ม Start นี่เรามีปุ่ม Start เรียบร้อยนะครับ จอสวยงามนะครับ จอน่าจะประมาณสัก เจ็ดจุดห้าแปด นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ รถตอนนี้นะครับไมล์วิ่งอยู่ ห้าหมื่นแปดพัน ถ้าเราบอกว่ารถประมาณปีหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าวิ่งเยอะอยู่นะ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ อันนี้พวงมาลัยปรับได้นะ ตัวนี้ผมให้ดูก่อนนะ พวงมาลัยปรับขึ้นลงได้นะครับ วิ่งอยู่ ห้าหมื่นแปดพัน ถามว่าเราวิ่งเยอะไหมรถสำหรับรถปีหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าวิ่งเยอะพอสมควร แต่สภาพ warranty มีครบหมดนะ สภาพดีมากนะ แล้วก็ warranty ยังมีครบอยู่นะครับ ภายในเนี่ยผมจะบอกว่าเบาะเบอะเนี่ยสภาพดีมาก พวงมาลัยอยู่ในสภาพเกณฑ์ที่แบบหนังเหนืองไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะครับ สภาพดีจริงนะครับ รถคันนี้ใช้รักษาจริงนะ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ ประวัติมีเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ภายในเนี่ย interior เนี่ยจะคล้ายกับ Triton ตัวเดิมเลยนะ จะคล้ายๆกันมีปรับปรุงขึ้นมาเล็กน้อยนะ แดชบอร์ดตัวนี้แน่นอนยังเป็นแบบพลาสติกฉีดขึ้นรูปอยู่นะครับ ตามสไตล์รถกระบะอยู่แล้วเนี่ยเป็นพลาสติกฉีกขึ้นรูปไม่มีวัสดุนิ่มนะ อันเนี้ย ยังเป็นจุดอ่อนของ Triton อยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้โมเดลนี้เขาก็เปิดตัวมานานมากแล้ว โดยรวมเนี่ยก็ยังเป็นดีไซน์ดี แต่วัสดุที่ใช้สู้เจ้าตลาดจะไม่ได้ หน้าเนี่ยจะมีลิ้นชักให้อยู่ลิ้นชักหนึ่งนะครับ เป็นชักแบบไซส์ใหญ่กำลังดีนะ ก็เป็นลิ้นชักเดียวนะ แต่ถ้าเจ้าตลาดเนี่ยเขาจะมีอยู่ สอง ลิ้นชักให้ อันนี้ลิ้นชักเดียวนะ ก็ยังเป็นจุดอ่อนอยู่นิดหน่อยเปรียบเทียบกับเจ้าตลาด แต่ด้านในเนี่ย interior การดีไซน์เนี่ยเขาดูสวยนะครับ มีใช้พลาสติกนะพ่นด้วยเป็นสีเงินนะ เป็นกรอบ แล้วก็ด้านในเนี่ยเป็น piano black ดูตัดกันเข้ากันได้ดีนะครับ จอที่ผมเรียนนะ ตัวนี้ได้จอใหม่ก็จริงนะ แต่ว่าจอก็ไม่ได้ใหญ่มากประมาณ เจ็ดจุดห้า นิ้ว แปด นิ้วนะครับ โดยรวมเนี่ยฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆนี่ก็ใช้ได้ตามปกตินะครับ ตัวนี้นะครับฟีเจอร์ฟังก์ชันเยอะนะครับ มีเล่นวิทยุได้นะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แน่นอนเนี่ย อันนี้สไลด์ได้เลยนะ Bluetooth เชื่อมต่อได้นะ Android Auto Apple CarPlay มีมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เชื่อมต่อได้ เชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ อันนี้ก็เรียกว่ารวมๆเนี่ยครบหมด อะไรที่มันมีเนี่ยเชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับ กับรุ่นใหม่ๆ วิทยุเนี่ยเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลย ตามรถสไตล์สมัยใหม่นะครับ ด้านล่างลงมาจะเป็นแอร์แบบดิจิตอลยังเป็น one zone อยู่นะครับ ต่างจาก Pajero Sport ที่เป็น Dual Zone แล้ว ตัวนี้เป็น one zone อยู่ ก็ใช้งานง่ายกดแค่ auto อย่างเดียว ปรับแรงลมแอร์ ปรับอุณหภูมิแอร์ได้จากปุ่ม สอง ปุ่มนี้นะครับ ด้านล่างลงมาจะเป็นปุ่ม hazard นะ ตัวนี้มีปุ่มไฟ hazard มีตัวนี้มีระบบ auto start stop ให้ด้วยแล้วนะครับ ก็คือช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วยนะ เวลารถติดก็จะดับอัตโนมัติ แล้วก็เหยียบคันเร่งก็จะติดอัตโนมัติ อันนี้มีมาให้เรียบร้อย ด้านล่างลงมาจะมีปุ่มนี่ตัวนี้ตัวเชื่อมต่อเยอะแยะเลยนะครับ มี power outlet หนึ่งตำแหน่ง เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ เชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ อันนี้จัดเต็มมาเลยเหมือนกันนะครับ ด้านหลังลงมาเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของคันเกียร์ละ อันนี้จะบอกคันเกียร์คันนี้ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะ เป็นเกียร์ สี่ ประตู manual ใช้งานได้ดีนะครับ เป็นเกียร์ หก speed ตัวนี้เนี่ย shift ดีเลยแหละเนี่ยผม นะ shift ดีนะฮะ มี หก speed เลยนะ อันนี้ดีเลยนะ แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอย เกียร์ถอยต้องกดตรงนี้นะเข้าเกียร์ถอย กล้องมองหลังก็จะเห็นนะ กล้องตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมลืมบอก เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ ด้วยนะ กระจกมองข้างนี่เขาจะมีกล้องให้ด้วย ฉะนั้นมีกล้อง สามร้อยหกสิบ ให้เรียบร้อยเลย ตัวนี้จะเห็นรถรอบคันเลยนะครับ เป็นแบบ Bird Eye View อันนี้ดีนะ ชัดเจนดีนะครับ ด้านหลังลงมาเนี่ย จะเป็นตำแหน่งของที่วางแก้ว สอง ตำแหน่ง มีที่วางกุญแจที่ใส่กุญแจอยู่ หนึ่ง ตำแหน่งนะ ที่วางแก้ว สอง ตำแหน่งนะครับ แล้วก็เบรกมือ handbrake เป็นแบบ manual อยู่นะครับ ด้านหลังเนี่ย อันนี้เขาดีขึ้นนะ ปรับวัสดุ texture การใช้ผิวเนี่ยเป็นแบบหนังหุ้มด้วยหนังเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ด้านในก็เป็นไซส์เรียกว่าไม่ใหญ่นะ ไซส์เนี่ยเปรียบเทียบกับหลาย ๆ เจ้าเนี่ยผมว่ากล่องเก็บของเขาตรงกลางเนี่ยจะเล็กไปนิดหนึ่งนะครับ จุดอื่น ๆ เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะบอกว่า traction control ตัวนี้เขามีมาให้นะ มีปุ่มด้านข้างตรงนี้มี traction control ให้นะครับ แล้วก็จุดเป็นจุดขายของ Mitsu ก็คือไฟหน้าน่าจะเป็นยี่ห้อเดียวนะ ที่ไฟหน้าปรับระดับสูงต่ำได้ด้วย อันนี้เขามีมาให้นะครับ ส่วนพวงมาลัยตัวนี้นะครับ จะบอกว่าพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้าน สวยงามนะ ดีไซน์ดีนะครับ คล้ายๆ Pajero Sport เลยนะครับ เล่นด้วยหนังหุ้มด้วยหนังหมดเลยนะ แม้กระทั่งเนี่ยโซนตรงกลางนี้เขาเล่นตะเข็บหนังนะดูดีนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction มีปุ่มต่างๆ ฟีเจอร์ต่างๆ ใช้งานได้ง่ายนะครับ ตัวนี้อ่า อันนี้ปุ่มแรกเลย กล้องสามารถควบคุมได้ตรงนี้ได้เลยนะ มีปุ่มควบคุมกล้องให้ได้นะครับด้านซ้ายมือเนี่ยแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ควบคุมพวกเครื่องเสียงนะฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆของปุ่มของเครื่องเสียงตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีนี่ด้านล่างลงมาก็จะเป็นปุ่ม voice control วางสายรับสายโทรศัพท์มีมาให้เรียบร้อยนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยตรงนี้จะไม่มีอะไรนะถ้าเป็น จี ที Premium จะมีปุ่มตรงนี้เพิ่มให้ต่างหากนะเป็น Cruise Control แต่ตัวนี้ไม่มีนะน่าเสียดายนะจริงๆน่าจะให้มาเลยตัวนี้ไม่มี Cruise Control แต่ด้านล่างเนี่ยก็จะมีอีกสองปุ่มใช้ในการควบคุมจอ Information Display ตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยก็จะมีข้อมูลต่างๆนะไอตัวนี้สามารถดูข้อมูลต่างๆได้เลยนะครับพวกเรื่องเกี่ยวกับอัตราการบริโภคน้ำมันน้ำมันคงเหลือมีมาให้หมดเลยนะครับแล้วก็มีเรื่องของการเตือนเรื่องของการเข้าศูนย์บริการด้วยนะอันนี้ดีค่อนข้างดีนะอันนี้ใช้งานได้ง่ายจริงนะครับโดยรวมเนี่ยตามมาตรฐานของรถกระบะสี่ประตูมีมาให้ค่อนข้างครบนะครับพื้นที่การนั่งก็นั่งกำลังดีนะเบาะไซส์กำลังดีนะไม่ได้ใหญ่พอเหมือนกับเจ้าตลาดแต่ก็ไม่ได้เล็กแบรนด์รองยี่ห้อหนึ่งอย่างพวกนิสสันนะอันนี้ถือว่านั่งได้สบายนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านหลังนะครับนี่มีมือจับขึ้นมาให้ด้วยอันนี้ตำแหน่งที่ผมนั่งนะก็เรียกว่าโอ้สบายๆนะ legroom เหลือๆ headroom เนี่ยก็มีบ้างแต่ไม่ใหญ่อันนี้ถือว่าเล็ก headroom เนี่ยค่อนข้างเตี้ยเปรียบเทียบกับหลายยี่ห้อเบาะนั่งนี่เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับตัวรองต้นขาเนี่ยจะสั้นไปนิดนึงแต่ว่านั่งได้นะเบาะจะเล็กกว่าเจ้าตลาดอยู่บ้างนะครับแต่ก็ยังต้องยืนยันว่าใหญ่กว่านาวาร่าจริงนะเบาะเขาเนี่ยนะนั่งดีกว่าเป็นเบาะที่ยังเรียกว่าสั้นนะครับนั่งเดินทางไกลสะดวกสบายไหมก็โอเคนะเพราะว่าตัวนี้เขาดีคือมีนี่จุดขายเขามีเหมือนกันนะนาวาร่าไม่มีแต่ตัวนี้มีนะที่เท้าแขนไว้เดินทางไกลก็นั่งได้สบายนะครับมีที่วางแก้วน้ำให้อีกสองตำแหน่งให้ด้วยจากเดิมนี่จะเป็น plain ๆไม่มีอะไรเลยตัวนี้เขายังมีช่อง ยู เอส บี ให้สองตำแหน่งให้ด้วยนะอันนี้ถือว่าโอเคเอาใจใส่มากขึ้นคนนั่งหลังก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับโดยรวมก็ถือว่าสอบผ่านแล้วกันนะเพราะว่าจุดสำคัญของรถคันนี้จริงๆคือ budget ที่ใช้เนี่ยถูกค่อนข้างถูกนะคุ้มค่ามากเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของอีกความอเนกประสงค์ของรถคันนี้นะครับก็คือการพับเบาะมิตซูเนี่ยเป็นรายเดียวนะที่บอกว่าพับเบาะนี่เขาไม่ได้พับขึ้นนะมันจะเป็นพับลงแต่ว่าพับลงนี่ก็เก็บของได้ไม่เยอะมากเท่าเหมือนในตัวพวกหลายๆรุ่นที่พับขึ้นตัวนี้ด้านหลังจะเป็นที่เก็บแม่แรงแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับก็สามารถเก็บของอะไรได้กระจุกกระจิกเล็กน้อยไม่เยอะหรอกนะครับก็ยังพอเก็บได้นะพับลงมาเวลาฝนตกฝนตกก็สามารถเอาของเก็บตรงนี้ได้ถ้าไม่มีคนนั่งหลังอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดขายของมิตซูอยู่เหมือนกันนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเครื่องยนต์ดีกว่าเครื่องยนต์นี้เป็นจุดขายจริงๆเลยของรถคันนี้นะครับเอาละครับเครื่องยนต์เนี่ยบอกแล้วเป็นจุดขายของรถคันนี้เลยนะใช้เครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ modify เนี่ยได้ดีนะครับรถคันนี้เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะเป็นเครื่องรหัส ซี เอ็น สิบห้า นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี บวกด้วยเทอร์โบแปรผันนะรถคันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ม้าเลยนะโอ้โหโคตรแรงเอางี้ดีกว่าเทียบกับเจ้าตลาดเนี่ยเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี เทอร์โบแปรผันเหมือนกันนะหนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าเองแต่ตัวนี้แรงกว่าตัว สองพันแปด อีกของเจ้าตลาดเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมว่าเครื่องเนี่ยสุดยอดเลยหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ม้านะแรงบิดก็ สี่ร้อย กว่านิวตันอันนี้โอเคมากนะครับใช้งานในเมืองนอกเมืองไม่ต้องกังวลเลยแล้วบวกกับการใช้คู่กันกับเกียร์ manual หก speed ด้วย โอ้วิ่งทางไกลเนี่ยไม่ต้องไปนั่งกังวลเลยว่าโอ้ยมันจะอัตราเร่งไม่ดีพอที่สำคัญนะประหยัดน้ำมันมากนะครับรถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากนะใช้งานได้ดีเลยเครื่องยังใหม่สภาพใหม่กริปดูห้องเครื่องเนี่ยใหม่กริปเลยเพราะรถมันปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสองอ่ะคุณจะหาใหม่อย่างนี้ก็คงไม่ได้แล้วนะครับตัวโครงสร้างรถสวยนะนี่น็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะซีลเดิมหมดนะครับอันนี้ยังนิ่มอยู่นะ ซีลเดิมหมดเนี่ยคือไม่มีทำมาเลยรถเดิมจริงๆนะครับคานเดิมหมดนะรอยสปอตจุดเดิมมีหมดเลยนะครับอันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับใครหารถสมบูรณ์สมบูรณ์นะรถคันนี้คุ้มจริงๆราคาเนี่ย คุ้มกว่าเดี๋ยวเรามาดูราคาว่าคุ้มแค่ไหนนะครับ ราคารถคันนี้นะครับออกห้างเนี่ยจะบอกให้เลยนะ แปดแสนแปดหมื่นสามพัน บาทรถราคาเกือบ เก้าแสน นะคันนี้ เกียร์กระปุกคันนี้นะวันนี้เนี่ยจะบอกให้เลยว่าพอผ่านมาเนี่ยรถไม่ถึงปีวิ่งเยอะนิดนึง ห้าหมื่น แต่ ห้าหมื่น ก็คือคุณไม่ต้องไปกังวลรถ ห้าหมื่น ก็สภาพก็เหมือนป้ายแดงแหละวันนี้ราคาเหลือเท่าไหร่นะครับอึ๊บมาดูกัน นี่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคุณ save ไปแล้ว สองแสน บาทเต็มๆเลยนะ รถไม่ถึงปีเนี่ยคุณประหยัดไป สองแสน ไม่เอาก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วรถคันนี้ โคตรคุ้มโคตรคุ้มแล้วก็โคตรคุ้มพูดได้คำเดียว อันนี้รีบมาเอาเลยนะครับสีเด่นสภาพสวยสมบูรณ์มากใครอยากได้รถคันนี้ warranty ผมบอกก่อนนะยังมีเหลือนะสามปีแสนโลแน่นอนยังเหลืออยู่เยอะเลยเหลืออยู่ประมาณสองปีระยะทางก็ยังเหลืออีกประมาณ ห้าหมื่น โลอันนี้โอเคมากเลยใครอยากได้รีบเข้ามานะครับวันนี้เนี่ยรถสี่ประตูที่ Exclusive Motor นะโดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะผมบอกให้ก่อนนะเรามีแคมเปญพิเศษร่วมให้ด้วยนอกจากราคาที่คุ้มค่าอย่างนี้แล้วในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับใครที่จะมาหารถรุ่นนี้นะผมมีแคมเปญพิเศษให้เลยนะผมต่ออายุแคมเปญพิเศษของเดือนที่แล้วให้ช่วยคุณลูกค้าผ่อนให้อีก หกเดือนเต็มคันนี้ฟรีดาวแน่นอนนะเพราะว่ายอดจัดเนี่ยล้นล้นรถปีใหม่มากผมฟรีดาวให้แล้วคุณลูกค้าเนี่ยก็สบายใจด้วยผมช่วยคุณลูกค้าผ่อนอีกหกเดือนเต็มอันนี้คุ้มอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับไม่ต้องรอตัดสินใจปีหน้าเพราะปีหน้าคุณไม่ทันรถคันนี้แน่นอนคันนี้ไม่กี่อาทิตย์เดี๋ยวไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไปในกี่วันดีกว่านะครับก็รถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการติดตามช่องทางฝ่ายขายผมมีช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ครับเบอร์ติดต่อแล้วก็ คิว อาร์ Code ให้ด้วยก็ฝากติดตามรถสวยๆที่ Exclusive Motor ของเราในทุกๆวันนะครับก็ฝากติดตามช่องทางของ Exclusive Motor ของเราด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ